เอาแล้วลีกตุรกีต้องบอกว่าโคตรเดือดนะครับสุดฉาวสำหรับลีกตุรกีนะครับเป็นเรื่องจนได้สำหรับลีกตุรกีปกติเราจะเห็นนักเตะต่อยกันนะนักเตะต่อยกรรมการนะครับแฟนบงแฟนบอลอะไรแบบนี้นะแต่ไม่ใช่สำหรับลีกตุรกีนะครับบอกเลยว่านักเตะไม่ต้องเดี๋ยวประธานโชว์เองนะก่อนที่จะไปดูนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับผมหัวเรือใหญ่แดนลูกหนังลีกแดนไก่งวงนะครับต้องบอกว่าไปชกผู้ตัดสินแบบอื้อฉาวนะจนทำให้สหพันธ์ฟุตบอลตุรกีหรือ ที เอฟ เอฟ นะครับสั่งเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลลีกทุกคู่หลังฟารุกโคกาประธานสโมสรอันคารากูซูนะครับในลีกไก่งวงบุกไปชกกรรมการถึงที่เลยนะโอ้โหต้องบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในฟุตบอลลีกสูงสุดนะครับเกมระหว่างอันคารากูซูพบกับลิเซอร์สปอร์นะครับผลงานการแข่งขันฝ่ายแรกนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับใกล้เก็บสามแต้มเลยแล้วก่อนจะจบเวลานะครับนาทีที่ เก้าสิบบวกเจ็ด ทำให้จบกันเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นต้องบอกว่าประธานสโมสรโคก้าไม่พอใจไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมในการทำหน้าที่กรรมการถึงกับบุกลงไปที่สนามนะครับแล้วก็อย่างที่เรารู้กันต้องบอกว่าโอ้โหหวดเข้าที่เบ้าตาเต็มเบ้าเลยนะต้องบอกว่าตะบันหน้าผู้ตัดสินเอาซะตาปูดตาบวมนะครับแถมเหตุการณ์นั้นยังมีแฟนบอลเข้าไปตะลุมบอลอีกโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากนะครับสำหรับฟุตบอลเลยก็ว่าได้นะครับเรื่องนี้ ที เอฟ เอฟ ออกแถลงการเลยนะสหพันธ์ฟุตบอลตุรกีได้ตัดสินระงับเกมทั้งหมดนะครับในลีกอย่างไม่มีกำหนดเจ้าหน้าที่นะครับนักเตะประธานสโมสรและทุกคนที่ล้ำ ทำร้ายผู้ตัดสินโดนลงโทษอย่างหนัก แน่นอนนะครับไม่จบง่ายๆซะด้วยสินะส่วนตัวผู้ตัดสินนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยที่ทีมแพทย์เผยว่าขณะนี้ตัวผู้ป่วยไม่มีอันตรายถึงชีวิตนะแค่มีเลือดออกบริเวณตาซ้ายและมีการกระดูกหักเล็กน้อยเราจะตรวจอย่างละเอียดเพราะเขาเจ็บที่หัวหลังจากนั้นจะให้กลับบ้านได้นะก็ไม่เจ็บได้ไงโดนต่อยเข้าที่หน้าจนตาบวมนะโอ้โหต้องบอกว่าน่าสงสารจริงๆสำหรับกรรมการนะถึงจะตัดสินผิดพลาดยังไงก็ไม่ควรโดนต่อยไม่ควรทำร้ายร่างกายกันนะก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตกันเลยทีเดียวปกติเราจะเห็นแค่นักเตะต่อยกันนะนักเตะต่อยกรรมการแฟนบอลต่อยนักเตะหรืออะไรแบบนี้ทำนองนี้นะแต่ไม่ใช่สำหรับลีกตุรกีนะครับตุรกีบอกว่านักเตะไม่ต้องเดี๋ยวประธานโชว์เองนะโอ้โหต้องบอกว่าอย่างตึงเลยนะทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าสุดอื้อฉาวจริงๆนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ